Hello darling
Hello, good morning. สวัสดีครับ
how are you สบายดีไหม
อืมสบาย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 
สบายดี
สบาย สบายดีสบายดีสบายดี
ครับ
สบายดีครับอืม
เออ อ่ามื้อนี้สิพาอั่นพ่อใหญ่นิกมาลองอันนั้น ตั้งแต่เรามาอยู่เมืองไทยเราบ่เคยกินอันนี้เพราะเทื่อค่ะพี่น้อง จิ้งหรีด คือทุกอย่างที่เป็นแมลงนางสิบ่เอาใส่ปากเพราะเทื่อเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยว่าเธอเกิดมาเทื่อนึงเป็นหยังคือบ่ลองซิมเบิ่งมันแซ่บเลยนี่พ่อใหญ่นิกว่าซั่นเนี่ย ฉันกินเป็นหลายคำล่ะแม่แล้วเอามาฝากค่ะพี่น้อง อ่ะพ่อใหญ่นิกลองเบิ่งหน้านี่ Can you try darling อืมอืม moment ลองลองเบิ่งมันบ่เป็นหยังดอกแค่ว่าซิมซื่อๆอันนี้บักแปบต้ม
โอเค
เออ put in the mouth ใส่ปาก <laughs> เอาใส่ปาก เอาใส่ปาก <laughs> เจ้าบ่ตายดอกก็ยังนี่ How is it? <laughs> เอา
Oh.
เอา Darling, damn,
It's it's
many people like to eat this.
yeah, it's like really nuts. They say it's uh, nuts, um, nuts, um, uh,
Yeah, like a nut.
like nuts. Uh,
Mm, but they have good protein on this one.
yeah.
Very good protein.
Mm,
อืม
nice.
อืมเอาอีกไหม One more
Aloe mac mac.
อังกุล่ะ One more try one more darling
No, I cannot.
อืมครั้งแรกในชีวิต <laughs> กินบ่ได้มันว่าฉันลองให้เธอซื้อดอกเพราะว่าเธอขอฉันมันว่า
No, I cannot. Mm.
ครั้งแรกในชีวิตที่นั่งลองกินอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง อ่าโอเค You like or you don't like?
I like the salt. It, it's they put salt, right?
Yeah, the put salt also.
Yeah.
ซอสที่ว่ามันรสชาติออกเค็ม ๆหน่อย
And this nuts nuts uh, taste.
ๆอ่า
Mm.
คล้ายๆรสชาติถั่วพุ่นว่า
Mm. It's nice, yeah.
อืม But you don't like.
No, it makes me a little bit impression, you know.
อ่า
I li- I more like to eat rabbit, you know,
<laughs> มากินกระต่ายมากกว่าว่าโอ้ยว่าไงนี่
or horse.
อืมหรือว่าหมา
Me.
โอเค
Mm.
โอเค Then you only try one time in your life.
Mm.
Now it's done.
Mm. Maybe I will try again, yeah.
อืมเดี๋ยวมื้อหลังสิให้ลองกินดักแด้ค่ะพี่ น้อง
I think this I can try again with whiskey, a bottle of whiskey, you know.
อ่า
Mm.
have to eat with a กับเป็นกับแกล้มกินกับเหล้ามันนะ First time in your life you see you still alive.
Yeah, I'm alive.
อืม กินครั้งแรกเจ้าก็ยังมีชีวิตอยู่อยู่มันเป็นของแซ่บเด้พ่อใหญ่นิกนี่เจ้าฮู้บ่อืม
Mm. Okay, okay.
Very good.
Very nice, very nice.
อ่า
Mm, mm.
แต่ว่ากินเทื่อเดียวบ่กินนะ
No, but it's it's not bad. I the, but the taste is not bad.
อืม อืมรสชาติบ่ค่อยเลวบ่นะรสชาติดี
No, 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 no. The taste is good.
อยู่
Mm.
แต่ว่านั่งอะขยะแขยงในปาก <laughs> อื
It's it's uh it's like peanuts a little bit.
ม รสชาติคือถั่ว
Mm.
โอเค thank you very much ฮะ
Mm. ครับ
อืมแค่นี้ละค่ะพี่น้องอืมลองให้ฝรั่งกินนั่น
Mm.
นางบ่เคยกิน อ่าพวกแมลงเพราะเทือเพิ่งเคยกินเทื่อแรก <laughs> อันกินกับข้าวเหนียวกับถั่วอันถั่วแปบอันแม่เอามาให้ถั่วแปบต้มอืมค่ะ บ๊ายบายค่ะพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะพี่น้อง
Bye bye.